วันนี้นะครับทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขามีการไปพูดคุยกับทางผบตรแล้วก็คุณอนุทินชาญวีรกูลครับในเรื่องของประเด็น หนี้นอกระบบแต่อีกอันนึงที่มีการพูดคุยกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของ สถานบันเทิงที่มีแนวคิดว่าจะปิดตอนตีสี่ ทีนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของโซนนิ่งหรือเปล่าหรือจะเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องรอความชัดเจนนะครับทางท่านนายกเพราะว่าเน้นหลักๆเลยเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่เฉพาะภาคของธุรกิจกลางคืนนะครับท่านนายกเขาบอกว่าจริงๆเนี่ย ไลฟ์สไตล์ของคนที่มาเที่ยวเนี่ยบางทีเขาทานอาหารเย็นเนี่ยหรืออาหารค่ำมาดึก สามสี่ ทุ่มแล้วจะรีบไปรีบกลับบางทีมันเสียโอกาสแล้วมันก็ไม่ได้เอ่อเป็นการกระตุ้นแค่สถานบันเทิงมีกระตุ้นธุรกิจรอบด้านอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจอาหารหรือธุรกิจบริการต่างๆที่พ่วงมา อย่างไรก็ตามครับก็ต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยตอนผมเด็กๆเนี่ยไอ้เรื่องสถานบันเทิงมันก็มีการปรับเปลี่ยนมาหลายหลายยุคหลายสมัยหลายรูปแบบนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนผมเด็กๆผมจำได้เลยสัก สิบห้า สิบหกอะไรเงี้ย ก็สิบแปดเข้าสถานบันเทิงได้แล้วนะฮะแล้วก็เขาก็ปรับมาเป็นยี่สิบ ก่อนหน้านี้สถานบันเทิงก็ไม่ได้ปิดตีสองนะ ก็ก็ปิดแบบเช้าอะทีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าไอ้สถานบันเทิงเนี่ยถ้าเราเคยได้ไปในต่างประเทศเนาะเอาไม่ต้องไกลหรอกเอา เอ่อ ที่กัมพูชาแล้วกัน ในเส้นของกัมพูชาเนี่ยนะเขาก็จะมีสถานบันเทิง ลายล้อมกันเลยฟีลเหมือน อาร์ ซี เอ นี่แหละแต่ว่า <laughs> ไม่ได้เจริญเท่านะฮะ ก็จะปิดถึงเช้า ยุโรปก็ปิดถึงเช้านะก็ปิดถึงเช้าเช่นเดียวกันออกมาก็พระอาทิตย์ส่องตา <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นานาจิตตังหลายคนก็อาจจะคัดค้านว่ารู้สึกว่าเออเฮ้ยมันอาจจะไปรบกวนคนหรือเอ่อคนที่บ้านอยู่ใกล้สถานบันเทิงอาจจะได้รับ เอ่อกระทบได้แต่บางคนที่เขาสนับสนุนเขาบอกว่า มันก็มีเรื่องของเอ่อระดับเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ เอ่อการท่องเที่ยวหรือการกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะทำเพราะว่ามันก็ช่วยได้จริงๆการอยู่นานขึ้นมันก็ทำให้เอ่อสั่งเครื่องดื่มหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นระยะเวลาการขายก็มีระยะเวลาการขายที่เพิ่มเติมมากขึ้นธุรกิจหมุนเวียนก็อาจจะดีขึ้นตามลงไป แล้วก็อาจจะสอดคล้องกับนานาประเทศที่นักท่องเที่ยวเขาได้ไปมาก็จะอาจจะมีความคุ้นชินกันในแบบนั้นก็ คิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง